โอ้ย สวัสดีศูนย์คนฮะ นะ ไม่มีคนดูก็จะถ่ายดูย้อนหลังเอา ทุกช่องทางนะครับนะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ อยากให้กูมาล่าผีจริงๆนะพี่ๆน้องๆนะครับนะถ้าติดตามกันมานานแล้วขอยอดแชร์หน่อยครับนะเป็นกำลังใจให้ผมเดินเดี่ยวนะฮะ นะ อนาคตจะมีใคร เข้ามาช่วยผมผมก็ไม่รู้นะครับนะติดตามเอาผมก็ไม่ทราบอนาคตของตัวเองผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับคนเดียว นะครับ เออ ลุยโอเค ก่อนลุยนะครับผมขอปัสสาวะหน้ากล้องก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดเนตร ของพิธีชาวล็อก เฮีย เสียงใครอยู่ข้างบนวะ ได้ยินเสียงวะ ขออนุญาตนะครับ ยืนเยี่ยว ไม่มีอะไรผมก็กลับแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ นะมาที่นี่ก็ต้องเยี่ยวนะครับเผื่อใครทับที่ ครับ ของแท้ครับ ทำไมมันเหงาจังวะ ขนลุกแล้วเนี่ยเฮ้ย อะไรล่วงมาข้างหน้าวะ <laughs> ไอ้สัส เหี้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย พร้อมยัง ฮะ ได้กลับบ้านไวๆเฮียกูมาคนเดียวไอ้สัส มาคนเดียวนะครับ อืมขอบคุณหนึ่งดวงดาวนะครับนะร้อยสามสิบหกท่านขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์ หืม มันมีแววตาสะท้อนสะท้อนมา ไปเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะไม่รู้ใครมาลดน้ำตรงนี้ครับ อืม ไป นะ แชร์กันไปนะครับทุกท่านนะ รักผมชอบผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะดวงวิญญาณนะฮะทุกดวงนะฮะ ถ้ายังไม่ไปผุดไปเกิดนะฮะออกมาหลอกหลอนก็ได้ <laughs> โอ้ย เฮียคนเดียว คนเดียวน่ากลัวเนี่ย น่ากลัว น่ากลัววะ หืม ข้างบนมันเดินได้วะ ไม่กล้าขึ้นไปเลย หืม เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้มีเงาเดินปะ อดีตโจ๊กเกอร์กลับมาทวงบัลลังก์ ปีนี้มันปีของผมฮะเดี๋ยวรอก่อนนะ คนดูยังอืม เสียงเท้าส้นสูงอีกแล้ว เอ้ย แชร์ไปเลยครับนะแชร์ไปเลย นะ นะทีมงานไปไหน แยกย้ายไปเติบโตฮะ นะเฮ้ย คนเดียวคนเดียวน่ากลัวเหี้ยคนเดียวสัตว์เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีนิวด้วยเหี้ย คนเดียว อย่าไปกลัวฮะ เอออย่าไปกลัว เออ นี่ฮะขนยังไม่ลุกนะฮะยังไม่ปวดขี้นะครับ นะถ้าปวดขี้ขนจะลุกฮะไม่ได้กลัวผีฮะปวดขี้ อืม ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกไหม รับผมไปเดินด้วยพี่ไม่มีค่าจ้างนะครับไม่มีอะไรเลยครับนะ ตัวผมยังแห้งครับล้มละลายฮะธุรกิจล้มละลายฮะ เสียงอะไรเหมือนอยู่ในรูขยับเลยวะ อะไรมันขยับในรูวะ เนี่ย อะไรอะ อะไรขยับในรู อ๋อที่ผมถ่ายนี่ว่าเป็นนางรำวะ หรือตัวอะไรหืม สวัสดีครับพี่ชายพี่สาว อยู่ตรงส่วนไหนฮะ อยู่ข้างล่างเดินมาหาผมเลยฮะ เออ อืม สรรหา เฮ้ย อือหือ ออกมา เฮีย มาจากไหน อืม อย่าไปกลัว เนี่ย นะฮะ พวกนี้นะฮะนะไม่มีใครกราบไหว้ไม่มีใครบูชา มันก็เหมือนของทิ้งแล้ว มันไม่มีอะไรฮะทุกท่านอย่าไปกลัวช่วยแชร์หน่อยฮะช่วยแชร์หน่อย นะฮะดูลมนี่ ใครพูดคำว่าอย่าวะ ฮะ อย่า อย่าอย่าอะไรอ่ะ อย่าอะไรหืมเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมันมีเทียนเลย มีเทียนมีอะไรเลย นั่นน่ะ ใช่ป่ะ เดี๋ยว เสียงอะไรวะ ร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบเก้าขอคนละหนึ่งแชร์นะฮะยินดีต้อนรับสู่เพจห้องสิบสาม วันนี้วันที่เจ็ดนะฮะกุมภาสองห้าหกเจ็ดนะฮะไลฟ์สดนะฮะไม่ใช่เทปนะฮะ ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนะฮะโอ้ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้ยขอดูเลขโอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลขนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลขนะครับ โอเค หาเพจไม่เจออ้าวทักมาแล้วในเพจ นางรำนางรำกูวางไว้นี่นี่หว่า นางรำกูวางไว้นี่นี่หว่า เฮียเนี่ยสองสี่ แล้วนางรำหายไปไหนอะ เดินกลับศาลเก่าปะวะ สองสี่ฮะสองสี่ฮะนะอันนี้คือสองสี่ นะครับนะ ที่ผมท้าไว้ว่า ถ้ามีจริงมึงให้เลขอันนี้คือเลขที่ผมเขียนเอง นะฮะ อันนี้คือสองสี่ สองสี่นะครับ นะไม่รู้ออกหวยอะไรนะฮะนะสองร้อยท่านขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์เปิดรับผู้สนับสนุนรายการ กลับบ้าน <laughs> ไอ้เหี้ยมันรู้สึกแปลกๆว่ะนี่ยังเดินไม่ทั่วยังเดินไม่ทั่วเลยนะ เสียงใครเดินลากเท้าวะ อุ้ย ได้ยินเสียงวะ ได้ยินเสียงป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ เฮ้ย ใครร้องวะ ทุกท่านนะฮะผมบอกนะฮะลุยเดี่ยว ไม่มีทีมงาน แม้แต่อย่างใด คนเดียวเท่านั้น นะฮะ ได้ยินเสียงร้องว่าเมื่อกี้ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะเปิดรับสปอนเซอร์นะฮะ เดี๋ยว บ้านริมคลองจริงฮะมีเรือวิ่งด้วยฮะได้ยินเสียงเรือปะ ได้ยินเสียงเรือปะ เฮีย แชร์แล้วพี่ๆของมากฮะของครับ ชัดจริง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว คือข้างหน้าเนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ยคือหลังบ้านจะติดกับริมคลองฮะได้ยินเสียงเรือปะ เนี่ยผมเลยลงแบนเนอร์ว่าบ้านริมคลอง เออบ้านริมคลอง ได้ยินไหม เออ ผีไม่กลัวฮะกลัวงูกับคน สองอย่าง หืม เดี๋ยว เสียงนางรำ ชิบหายแล้วเมื่อกี้มันไม่มีนี่หว่ามันมาได้ไงวะเฮ้ย เสียงอะไรลาก เดี๋ยว เสียงอะไรลาก เสียงอะไรลาก ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ เย็ดแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้กี่โมงวะ สัตว์คนเดียว ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวฮะ เย็ดแค่ สี่ทุ่มห้าสิบหกสี่ทุ่มฮะ โอ้สี่ทุ่มห้าสิบหกไอ้เหี้ย ร้องอย่างนี้ไอ้สัตว์ เดี๋ยว บางคนหาเพจไม่เจอด้วยเยอะเลยทักมาหาทางทางเพจเป้โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ เหี้ยได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะไอ้เหี้ย ได้ยินเสียงปะได้ยินปะได้ยินเสียงร้องปะ พอไหม หลอกพอใจยัง ข้างหลัง ข้างหลังมีบ่อน้ำบอกว่า หรือว่าอืม ผมไปเดินดูข้างหลังแล้วผมกลับไหม หืมเอาไงดีเสียงฮือร้องใช่ไหมสองร้อยสามสิบแปดท่านขอคนละหนึ่งแชร์หน่อย นะคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆไปเดินดูข้างหลังแล้วกลับนะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ ค่อยไปเดินดูชั้นสอง โอ้โหสัตว์เอ้ยมึงตายอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงมึงตายอยู่สระน้ำเลยเหี้ย ตายสระน้ำเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ประวัตินะผมบอกก่อนผมไม่รู้ประวัตินะที่นี่เป็น ไอ้เหี้ยสระน้ำแน่เลย ไปเถอะไปเถอะเหี้ย ผมไม่เคยมาไอ้เหี้ยกลับเถอะไอ้สัตว์กลับเถอะไอ้เหี้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทรงแล้ว ไม่ใช่ทรงแล้ว กลับเถอะ ไอ้เหี้ยเสียงร้องขนาดนี้กลับเลยกลับเลย อันตรายฮะ เหี้ย กูโดนแฝงโดนเข้ามากูจะทำไงอ่ะ ขยันร้องซะด้วยนะชิบหายนะ สงสัยผมไป หักแขนหักขามันมั้ง หักแขนหักขามันมันก็เนี่ยแหละ ผมก็ร้องไม่หยุดเลยนะ ใครดูย้อนหลังก็ขอบคุณด้วยนะครับนะผมกลับมาไลฟ์สดล่าผีแล้วเดินเดี่ยวนะครับนะ วันนี้วันที่เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับนะเป็นไลฟ์สดนะ ปากกลับบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดวันไหนก็ติดตามที่หน้าเพจเป้โจ๊กเกอร์นะครับแล้วก็เพจห้องสิบสาม แล้วก็มีเพจห้องแล้วก็มีเพจว้าวุ่นนะฮะสามเพจนี้ที่ผมจะมาไลฟ์สดนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะฮะนะสองร้อยห้าสิบสี่ท่านขอขอบคุณนะฮะนะที่ติดตามยันเพจที่สองนะครับนะใครอยากเป็นสปอนเซอร์ผมผู้สนับสนุนรายการทางเพจยังไม่มีนะครับนะติดต่อทาง inbox เพจได้เลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะ สำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ นะครับนะไม่ต้องคิดถึงกันนะครับนะถ้าผมจะไลฟ์เดี๋ยวผมแจ้งหน้าเพจนะครับนะทางเพจเป้โจ๊กเกอร์ นะครับนะ ขอบคุณนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ที่รับดูกันจนจบฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย goodbye ปะ ว้าว ชอบมากเลยที่นี่